เรื่อง นกผี โดยศรีกุญชร กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ยังมีชายผู้หนึ่งชื่อเจ้าแสก มีความรู้ในวิชาโหราศาสตร์เหนือผู้ใด อาจารย์มีคนมาดูดวงจ้า แม้แต่อาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้แก่มันก็ยังยอมแพ้มัน ดวงเองไม่เป็นไรหรอก อาจารย์ข้าว่าไอ้นี่ดวงมันขาดนะพรุ่งนี้ต้องตายแน่ๆ อาจารย์ดูอย่างลูกศิษย์ดูอย่างแล้วข้าจะเชื่อใครล่ะ เอาเถิดเจ้าไม่ต้องกลัว เมื่อถึงพรุ่งนี้เจ้าก็จะรู้เอง และเมื่อถึงวันรุ่งขึ้น ผลปรากฏว่าคำทำนายของเจ้าแสกแม่นยำกว่าผู้เป็นอาจารย์ อาจารย์ คนดูดวงเมื่อวานตายแล้ว เจ็บใจจริง ลูกศิษย์ดันเก่งกว่าอาจารย์ เจ็บใจ เจ็บใจ เองเก่งแล้ว เองไปตั้งสำนักโหราเอาเองเถิด เจ้าแสก เมื่อออกจากสำนักผู้เป็นอาจารย์ เจ้าแสกก็ท่องเที่ยวไปทั่ว โดยอาศัยวิชาโหรทำนายชะตาผู้คนเลี้ยงชีพ อายุเจ้านั้นมันหมดแล้ว คงต้องตายวันนี้แน่ๆ อ้าวไอ้หมอปากหมา พูดจาไม่เป็นมงคลเลย อ้าว เฮ้ย เอ็งด่าข้าเรื่องอะไรวะ เอ็งใหญ่นักหรือ อะไรกัน ข้าไม่ได้ด่าเอ็งสักหน่อย เอ็งเข้าใจผิดแล้ว น้อย ด่าข้าแล้วยังแก้ตัวอีก อืมคำทำนายของเจ้าแสกไม่เคยผิดเลย แม้แต่ผู้ที่ไม่เชื่อถือ เอ็งรู้จักข้าไอ้หมอน้อยไป แทงแทงข้าทำไม ครอก ฮ่าฮ่าฮ่ามีใครใหญ่อีกไหมวะ ฮ่าฮ่าฮ่าเก่งมาก เอ็งติดคุกแน่ ฮ่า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 คุกเหรอ คนอย่างข้าฆ่าคนมามากมาย ไม่เคยติดคุกเว้ย แล้วเอ็งเป็นใครวะ ไม่กลัวตายหรือไง ฮ่าฮ่าข้าคือโหราหรือที่คนเขาเรียกว่าหมอดูเว้ย เอ็งเป็นหมอดูไม่รู้จักดูดวงตัวเองซะบ้าง อืม เดี๋ยวก็ตายเพราะมือข้าหรอก ดวงข้ายังไม่ถึงเวลาตายหรอก ว่าแต่เอ็งเถิด คุกคอยเอ็งอยู่แล้ว ชะ ปากดีนัก ตายซะอีกคนเถิดวะ เฮ้ย อย่าทำบ้าๆนะ ก่อนที่เหตุร้ายจะเกิดขึ้นกับเจ้าแสก เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นขัดจังหวะ เฮ้ย หยุดนะ ข้าตายคนเดียวไม่พอยังคิดจะฆ่าอีกคนหรือ เอ็งติดคุกหัวโตแน่ เดี๋ยวก่อนหัวหมู คิดจะจับข้าหรือ อยากเด้งหรือไง ข้าเป็นคนของอมาตย์สิงห์นะ เอ็งเป็นคนของท่านอมาตย์สิงห์หรือ อย่างนั้นก็สวยละ เอ็งรู้ไหม คนที่เอ็งเสียบจนตายนั่นคือลูกชายท่านอมาตย์ หา คุณพระช่วย ไม่ต้องหาพระช่วยหรอก เอ็งสวยแน่ ไป ไปกับข้า เจ้าด้วย เจ้าต้องไปเป็นพยาน ต้องมีพยานด้วยหรือ ณ ที่บ้านของอมาตย์สิงห์ บัดซบที่สุด ทำไมเกิดเหตุเช่นนี้ขึ้นมาได้ เล่าให้ข้าฟังโดยละเอียดแล้ว แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็ถูกเล่าให้อมาตย์สิงห์ฟังโดยละเอียดจากปากของเจ้าแสก อืม เสียแรงที่ข้าช่วยชีวิตเจ้ามานับไม่ถ้วน เจ้ากลับทำลายชีวิตลูกข้า อืมทหารเอามันไปตัดหัวไว้ชีวิตข้าด้วยท่านอำมาตย์ไว้ชีวิตข้าด้วยไว้ชีวิตข้าด้วยส่วนเจ้าเองก็มีความผิดเพราะเป็นต้นเหตุทำให้เกิดเรื่องร้ายขึ้นมาเจ้าจึงสมควรตายด้วยโอ้ไม่ได้นะท่านจะฆ่าข้าไม่ได้ดวงของข้ายังไม่หมดอายุไขไอ้หมอเฮงซวยข้าอยากรู้นักว่าเจ้าจะทำนายชีวิตตัวเองได้แม่นยำเพียงใดข้าให้เวลาเจ้าสามวันหาทางหนีไปจากข้าให้ได้ถ้าครบสามวันแล้วเจ้ายังอยู่ในกำมือของข้าเจ้าต้องตายและในที่สุดเจ้าแสกก็ถูกนำมาขังไว้ในคุกชะตาเราไม่มีเกณฑ์ติดคุกเลยนี่นะทำไมติดคุกได้เราจะทำอย่างไรดีนะถึงจะหลุดออกไปจากคุกนี้ได้และในที่สุดเราคิดออกแล้วถ้าสำเร็จเราก็รอดตายโดยไม่รอช้าเจ้าแสกรีบดำเนินการตามที่วางแผนไว้ทันทีเอาล่ะเรียบร้อยต้องเรียกยามเข้ามาตามแผนแล้วยามที่เฝ้าคุกก็ถูกเรียกมาตามแผนก่อนที่ข้าจะตายขอให้ท่านช่วยข้าสักหน่อยเงินส่วนนี้จะเป็นของท่านกระดานที่ห่อผ้านี้เป็นกระดานผีสิงขอให้ท่านช่วยเอาไปทิ้งที่ทางสามแพร่งที่มีผู้คนสัญจรไปมาเมื่อข้าตายวิญญาณข้าก็จะไปสู่ที่ชอบได้สิเรื่องแค่นี้ได้ทั้งเงินได้ทั้งบุญข้าจะทำตามที่ท่านต้องการขอบคุณท่านมากแต่จำไว้อย่างห้ามเปิดดูนะไม่งั้นผีที่สิงอยู่ในกระดานจะทำร้ายท่านคืนนั้นทหารยามผู้นั้นก็นำสิ่งของนั้นมาวางไว้ที่ทางแยกสามแพร่งรุ่งเช้าก็มีคนมาพบเห็นเอ๊ะห่ออะไรนี่เมื่อผ้าที่ห่อกระดานถูกแก้ออกชายผู้นั้นก็ถึงกับตะลึงงันโอ้คุณพระช่วยในกระดานดำเขียนข้อความว่าอำมาตย์สิงห์จะก่อการกบฏมันเป็นการบังเอิญที่ชายผู้มาพบนั้นเป็นทหารของราชาสัมปทาต้องรีบเข้าเฝ้าองค์ราชาและเมื่อกระดานแผ่นนั้นถึงองค์ราชาบัดซบเจ้าอำมาตย์สิงห์ทหารไปลากตัวมันมาในวังหลวงคนของอำมาตย์สิงห์ก็มีมากดังนั้นอำมาตย์สิงห์แย่แน่ต้องรีบไปบอกให้ท่านรู้ตัวแล้วที่บ้านอำมาตย์สิงห์ฮะเป็นไปได้อย่างไรข้าไม่เคยคิดชั่วเช่นนั้นต้องมีคนใส่ร้ายท่านแน่กระดานดำใช่แล้วต้องเป็นไอ้หมอดูนั่นแน่ที่ห้องขังไอ้หมอเฮงซวยเอ็งใส่ร้ายข้าก็ท่านอำมาตย์คิดร้ายข้าก่อนไอ้บัดซบเอ็งต้องตายแล้วเจ้าแสกก็ต้องตายจริงๆเพราะตายโอ้ยในทันทีที่วิญญาณเจ้าแสกหลุดออกจากร่างร่างของมันก็พลันกลายเป็นนกบินหนีไปทันทีอ่ะไอ้หมอแสกทำไมกลายเป็นนกไอ้นกแสกไอ้นกผีและทันใดนั่นเองอำมาตย์สิงห์ไอ้กบฏจับตัวมันไว้อ๋อในคุกหลวงนึกไม่ถึงว่าเราต้องกลายเป็นกบฏเพราะไอ้หมอแสกทันใดนั้นแสกแสกแสกอ่ะไอ้แสกไอ้นกผีไอ้นกผีข้าขอสาปแช่งเองให้เป็นนกไปชั่วลูกชั่วหลานให้ผู้คนรังเกียจเองเห็นเองเป็นนกอัปมงคลขอให้เองอย่าได้เกิดเป็นมนุษย์อีกเลยไอ้นกผี กล่าวจบด้วยความคั่งแค้นอำมาตย์สิงห์ตัดสินใจฆ่าตัวตายด้วยการพุ่งหัวเข้าชนผนังคุกเจ้านกแสกเปล่งเสียงร้องออกมาอย่างดีใจที่เห็นอำมาตย์สิงห์ตายอย่างน่าทุเรศท่านอำมาตย์แสกแสกแสกคุณพระช่วยมันต้องเป็นนกผีแน่นกผีการตายของอำมาตย์สิงห์และเสียงร้องอันชวนขนพองของเจ้านกแสกทำให้ผู้คนโจษจันกันไปทั่วเมืองและนับแต่นั้นมาใครๆก็พากันเชื่อถือว่าเจ้านกแสกคือนกผี จบแสกแสกแสก